ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอน อวิชาการภาษาอังกฤษนะคะ ศัพท์สองตัวนี้นะคะ ที่เด็กๆเรียนนะคะเด็กๆก็ได้เรียนไปแล้วนะคะคุณครูก็เคยสอนมาแล้วแต่เป็นการทบทวนการอ่านนะคะ มีอะไรบ้างดู ตัวนี้นะคะ B bat ค้างคาว B bat ค้างคาว อ่านยังไงคะ bat B A T bat B A T bat ค้างคาว B A T bat ค้างคาว อ่าเป็นรูปค้างคาวนะคะ เคยเรียนจำได้ไหมคะ ต่อไปค่ะศัพท์อีกตัวหนึ่งก็คือ mat เสื่อ mat เสื่อ อ่าอันนี้คือเสื่อที่เด็กๆใช้ในการเวลาทำงานนะคะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า mat เสื่อ M A T mat เสื่อ M A T mat เสื่อ ทบทวนศัพท์เก่านะคะ bat ค้างคาว bat ค้างคาว mat เสื่อ mat เสื่อค่ะ แล้วชั่วโมงต่อไปอาจารย์ใหญ่จะทบทวนเรื่องการเขียนนะคะ พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย